เพื่อนๆหลังจากที่ดาวรื้อต้นมันญี่ปุ่นนะคะ มันหวานญี่ปุ่นในตะกร้าแล้ว ดาวก็เสียดายยอดมันเนาะทุกคน ดาวก็เลยนำยอดมันเนี่ยตัดมา แล้วเดี๋ยวดาวจะเอาไปปลูก ในแปลงค่ะ ในแปลงผักที่ดาวเคยปลูกผักเนี่ยตอนนี้มันร้างอยู่ เพราะว่ามันปลูกอะไรไม่ได้มันฝนมา เราก็มาตัดยอดแล้วก็พรวนๆดินให้มันพูนๆหน่อย แล้วก็ฝังเนาะ ฝังเอาไว้ ลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะคะ วันนี้ก็ดาวก็ใช้คราดไม้พวกเล็กๆเนี่ย คราดแบบนี้นะคะ ทุกคนใช้ดีนะ สับๆนั่งทำ เป็นการขุดรากหญ้าขึ้นมาด้วย แล้วก็ พรวนให้ดินมันซุยเนาะพูนๆขึ้นมาเนี่ยค่ะเป็นแบบ คาดแบบสามมือแบบนี้ สับๆลงไปเลยค่ะทุกคน ใครอยากได้ก็ดูที่หน้าจอเลยนะคะ ดาวจะปักไว้ให้ นี่ซื้อมา ใช้ดีค่ะ เราไม่ต้องหาซื้อเอง ออนไลน์ไปเลย ส่งถึงที่นะคะ ทุกคนพรวนๆอย่างนี้สับๆ เราก็จะทำให้มันพูนๆหน่อยเพราะว่าต้นพวกนี้เขาต้องมีหัวเนาะ เนี่ยค่ะ ดินก็พรวนง่ายค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็มาตลอด ไม่หยุดไม่หย่อนก็ หายไปอาทิตย์หนึ่งมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวก็ เล่นน้ำฝนปล่อยๆไปด้วย ขุดดินไปด้วย เราก็ขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเด็ดยอดมันเอามาปักนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้สักแปลงหนึ่งค่ะ พืชมีหัว ปลูกไว้ก็ได้ทานค่ะเพื่อนๆปลูกลืมๆไป3 เดือนแล้วก็มาดูผลผลิต คราวที่แล้วดาวปลูกใส่เข่งก็ น่าจะเกิดเลยเวลา น่าจะไปอยู่ที่4 เดือนค่ะพอ4 เดือนมาโอ้โห ผิวมันแตกแล้วค่ะเพื่อนๆ พูดถึงมีแค่ยอดเดียวมันก็สามารถ ปลูกขยายพันธุ์ได้เรื่อยเลยเนาะยอดของเขาก็มันก็จะแตกเยอะแยะมากมาย จะทิ้งก็เสียดายค่ะเพื่อนๆ เด็ดเอายอดเก่าแล้วก็เอามาปลูก เนี่ยค่ะ ฝนก็มาพอดี ใครๆอยากปลูกก็ลองไปซื้อมันฝรั่ง ไม่ใช่ มันหวานญี่ปุ่นมากินนะคะเพื่อนๆ เราก็ตัดไป เอาไปกินบ้างแบ่งไปกินบ้าง แล้วก็ เอามาเสียบบ้าง มันก็จะแตกยอดออกมา แล้วก็นำยอดมาปัก มันเกิดง่ายค่ะ หรือว่าทิ้งไว้เฉยๆ ในความชื้นหน่อยๆ มันก็แตกยอดแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝังไว้ในดิน จะหั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้นะคะ ไอ้หัวมันหั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้ เนี่ยค่ะดาวก็จะตัดแล้วก็ เอายอดมาปักๆไว้กินต่อไปค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ